แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเตยนะคะ อายุ 31 ปีค่ะ
สถานะทางความรักเป็นไงบ้างครับ
โสดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลินค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ ตอนนี้โสดค่ะ
ชื่อมิวนะคะ อายุ 25 ค่ะ โสดค่ะ
ชื่อติวครับ อายุ 27 ปีครับ
สถานะครับ
สถานะตอนนี้คือสบายดีฮะ อ๋อ หมายความว่าไงฮะ
มีคู่ครอง มีลูกหรือยังอะไรอย่างนี้
อ๋อ โสดครับ โสด
หนึ่งเคยเล่นแอปหาคู่ไหมครับ
เคยค่ะ
ก็มีบ้างครับ มีเคยเล่นบ้าง
ไม่เคยเลยค่ะพอดีไม่ต้องใช้อ่ะ
เคยค่ะ แต่ว่า ที่เคยเล่นคือมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
มันยังไง
เราไม่รู้ว่าเขามาแบบไหน อาจจะไม่คลิกกันอาจจะไม่ใช่ไม่โอเค ไม่ค่อยน่าเชื่อถือด้วย อาจจะเป็นแบบปลอมมาใช่
เรียกว่าไม่เคยสมหวังแล้วกันครับ เพราะว่าเจอคนที่แมทกันครับ คุยกันแต่ก็คุยกันไปสักพักหนึ่งก็หายไปครับ เจอคนไม่ค่อยจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้สึกว่ายากมากค่ะ ที่จะหาคนจริงจังสักหนึ่งคนค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาให้ลองหาคู่ดู แต่ว่าเราไม่จะให้คนมาให้เลือกนะ เราจะให้เลือกผ่านแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่า Seriously กันครับ
เป็นแอปอะไรเหรอคะเนี่ย
มันก็ไม่เชิงเป็นแอปครับ มันเป็นเว็บแอปที่ไม่ต้องโหลด แค่สมัครผ่าน Line แอปและใช้ผ่าน Line ได้เลย ลองดูครับแอป Seriously แอป
ก็คือแอปเพื่อนเลยอะนะ แอปเหมือนแอป Line Official เลยอะนะ
ปกติ
มันต้องอัดวิดีโอด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเพื่อความปลอดภัยครับ
ขอเข้าร่วม Seriously
ค่ะ
แล้วนี่คืออะไรอันนี้
อันนี้มันเป็น screening question ครับ เป็นคำถามเพื่อให้คัดกรองคนที่อยากรู้จักเราจริงๆ คือคุณสามารถตั้งคำถามเองก็ได้ หรือเลือกคำถามก็ได้ ลองดูครับ คือก่อนที่เขาจะแบบได้คุยกับคุณจริงๆเนี่ยเขาต้องมาตอบคำถามเหล่านี้ก่อน คุณอยากถามอะไรคนที่เข้ามาจีบคุณ
กี่ข้อก็ได้เนาะ
กี่ข้อก็ได้เลยติ๊กทุกข้อก็ได้ ถ้าคนมันไม่จริงใจมันก็ไม่ตอบไง
งั้นเราเลือกหมดเลยดีไหมคะ
ดีครับดี
จำไว้นะคะ ความรักก็เหมือนข้อสอบอัตนัย ไม่ต้องตอบถูกเสมอไป แต่ตอบถูกใจก็พอค่ะ
ต่อมาครับเราต้องกรอกโปรไฟล์กรอกสเปคไป
ชื่อเตยค่ะ
เพื่อนเรียกว่า
ใบเตยค่ะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
ผมชื่อกาครับเพื่อนเรียก
มองหาคนที่อ๋อระบุสเปคเหรอ
แต่ละคำตอบที่เรากรอกไปในโปรไฟล์ของเราเนี่ยเราสามารถระบุได้ว่าสเปคที่เราต้องการเนี่ยตรงกับเราไหมเช่น สมมติเรากรอกวันเกิดใช่ไหมอายุเป็นสำคัญไหมหรือเป็นเพียงแค่ตัวเลขเราสามารถระบุสเปคได้เลยว่าต้องการแบบไหน
อ๋ออายุมากกว่าด้วยพอละเลี้ยงเด็กเบื่อแล้วอะ
เกิดที่เท่าไหร่ครับ
14 ธันวาค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ มีเวลาเตรียมของขวัญนะคะ
บอกใครเนี่ย
บอกคนที่จะมาเล่น Seriously
ใช่ค่ะ
คนที่เข้ามาจีบคุณอาชีพสำคัญไหม
ไม่สำคัญค่ะขอแค่ มีรายได้มีงานทำเป็นเรื่องเป็นราว
ขายยาได้ไหมขายยา
ไม่ได้สิ เภสัชกรกรีฑาก็ไม่เอา
อยากรู้เมื่อกี้คุณเลือกอาชีพอะไรคนที่แบบเข้ามาจีบคุณหรือไม่ได้ระบุ
มีงานอิสระ มีผู้จัดการก็นักศึกษาประมาณนี้กลุ่ม
สูงเท่าไหร่ครับ
155ตัวเล็กพกพาค่ะ
ความสูงเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้ไหม มองหน้าเลยพูดได้ไหมเนี่ย
อาหารที่ชอบกิน
ชอบกินอะไรแบบที่1 3 2 1ชอบกินอะไรครับ
ญี่ปุ่น
สายมู
สายมู
หมูกระทะ
เมื่อกี้บอกสุขภาพอยู่เลยเมื่อกี้บอกสุขภาพเมื่อกี้บอกว่าหลังกล้องบอกว่าอะไรนะวันนี้กินของฝากครบแล้วไปหมูกระทะซะแล้ว
นิสัยของคุณ โหละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับมันต้องหาคนที่ตรงใจคุณไงไม่งั้นคุณก็จะได้คนกันเลวกันลากกันไม่ได้ทำไม ไม่งั้นคุณก็จะได้คนที่ไม่ถูกใจคุณไง ยิ่งข้อมูลเยอะคุณก็ยิ่งได้คนที่ถูกใจคุณมากขึ้น
ต่อไปนิสัยเป็นคนเงียบ
และต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มถามจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองด้านความสัมพันธ์ที่ลึกขึ้น
เรื่องเพศสัมพันธ์นะ ผมก็มองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งความสัมพันธ์ที่ดีนะครับงั้นผมเลือกอันนี้แล้วกันโอเค
ถ้าถามว่ามันสำคัญไหมก็สำคัญ
แล้วมันจำเป็นไหม
ไม่
สำคัญแต่ไม่จำเป็นยังไงกว่าครับพี่เพียงใหม่แค่สนุก
มันก็สำคัญไงเราต้องมีแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องตลอดมันก็สำคัญแต่มันไม่จำเป็นไง
ถ้าถาม3ตัวเลือกนี้คิดว่าตอบเรื่องส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ดีดีกว่าเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบต้องสำคัญกับมันมากๆขนาดนั้นต้องมาคุยกันอีกทีว่าสำคัญมากๆเนี่ยสำคัญในแง่ไหนในแง่ที่แบบว่าเรื่องแบบความถี่การมีเพศสัมพันธ์หรือว่าแบบเรื่องแบบว่ารสนิยมทางเพศแบบว่าชอบแบบไหนอะไรแบบนั้นอีกทีหนึ่ง
ต่อไป
คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการมีลูกครับ
ส่วนตัวไม่อยากมีตอนนี้ยังไม่อยากมี
และในอนาคตคิดว่าอยากจะมีไหม
อยากมีแต่ก็กลัว
กลัว
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาลองเริ่มหากันเลยดีกว่า
กากบาทนี่คือยังไงนะคะ
กากบาทคือเราไม่ชอบเขาครับแต่ว่าถ้ากากบาทไปแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นเขาอีกเลย
แล้วดาวอะคะ
ลังเลถ้าลังเลคุณกดดาวไว้ก่อน
คนนี้คือสเปค 3.1 เท่ากันเลยรวมกันเป็น 6.3 คะแนน
เฮ้ยสุดยอดแสดงว่าคนนี้มีแววต้อง
ไม่แต่ผมไม่เอา
คุณน้ำแข็งชื่อน่ารักดีนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าสเปคของเขากับลินนี่คือแบบความ match คือแบบดูน่าเราน่าจะไปกันไม่ได้ขอดาวไว้ก่อนละกัน
เดี๋ยวไปกันไม่ได้ไปดาวไว้ก่อนวะ
คนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยตรงสเปคลินเท่าไหร่ลิน <laughs> คนนี้ลินก็อาจจะไม่ค่อยตรงสเปคเขาก็ข้ามไปก่อนละกันนะคะ ก็กากบาทไปก่อนผ่านไปก่อนนะฮะเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะอาจจะต้องผ่านไปก่อนนะคะคุณพี่ผ่านก่อนดูเหมือนเป็นคนเรื่องเยอะไหมอะกากบาททุกคนเลยค่ะ
จะรอดูว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจไหม
คันนี้แหละให้ตอบคำถามหมอเดี๋ยวนะคนนี้กี่ข้อเนี่ยแต่ว่าตอบคำถามเสร็จนี่กาแต่งเลยวะคะเนี่ย
ทีนี้นะครับยืนยันเนี่ยมันก็จะไปแจ้งเตือนเขาถ้าเราจะได้คุยกับเขาเนี่ยก็ต่อเมื่อเขากดถูกใจเราเหมือนกันเขาต้องไปตอบคำถามที่คุณตั้งเอาไว้
อ๋อ
ถึงจะได้คุยกันได้
มีตรงแจ้งเตือนว่าใจตรงกันขึ้นมานี่คืออะไรอ่ะคือเขาแมทกับเราแล้วเหรออย่างนี้ก็คือเราสามารถคุยได้เลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ น้องหมาชื่ออะไรคะ
ถามชื่อหมาก่อนถามชื่อคนดีครับ
<laughs> น้องบรูซแล้วเจ้าของชื่ออะไรคะ ชื่อการน้องมีแม่หรือยังคะ
ทีนี้นะครับถ้าแบบว่าเราคุยกัน2คนแล้วเราไม่ถูกใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรายังไม่สามารถคุยกับใครคนอื่นได้นะครับ ถ้าเราอยากคุยเพิ่มเราต้องบอกเลิกใครคนหนึ่งก่อนหรือต้องจ่ายเงินเพิ่ม
เดี๋ยวลองกดบอกเลิกก่อนนะคะลินคิดว่าลินกับคุณไปกันไม่ได้ค่ะลินขอให้คุณมีโอกาสได้เจอแล้วก็พูดคุยกับคนอื่นนะคะบ๊ายบาย
ดูเศร้าจังเลยค่ะ
ไอ้ coin นั้นครับมันคือ coin ที่ได้รับจากการที่คุณกรอกโปรไฟล์หรือกรอกข้อมูลสเปคของคุณเองยิ่งกรอกเยอะยิ่งได้เยอะ
แล้วผมเอาไปทำอะไรได้บ้างนี่
คุณสามารถส่งของขวัญให้เขาก็ได้เหมือนกันกูเปย์นะอะไรอย่างนี้ หรือจะส่งข้อความไปหาคนที่ยังไม่ match ก็ได้อย่าเพิ่งเปย์หมดนะครับ coin นี้เนี่ยมันสามารถเอาไปแลกสิทธิพิเศษตามร้านค้าได้ครับไปแลกเป็นเหมือน voucher เอาไปทำกิจกรรมร่วมกับคู่เดทของเราซึ่งมันจะเป็นการสนับสนุนให้คนออกไปเดทกันจากในแอปจริงๆ
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับหลังจากได้ลองเล่นดูแล้ว
ดูจริงจังดีนะคะแบบว่าเหมือนแบบ
กว่าที่เราจะได้คุยกับใครสักหนึ่งคนเนี่ยเราก็ต้องจริงจังจริงๆแล้วเขาก็ต้องจริงจังกับเราจริงๆลองแน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าเลื่อนๆไปแล้วเจอลินอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็ทักมาคุยกันนะคะ
ถ้าเจอกันก็แมทเข้ามาคุยกันได้นะคะ
ปัดมาเจอก็อย่าลืมกดทักมาคุยกันด้วยนะคะ
ใครที่มาเจอผมก็ฝากกดชอบผมกลับด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่ผมส่งของขวัญไปให้แล้ว200ส่งคืนผมมาด้วยครับตอนนี้เหรียญผมหมดแล้ว